พวกเราสองดีจะไปแฮปปี้แลนด์แลนด์ ถึงเราต้องวัดถนถุง love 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 แค่ผ่านข้อมือแล้วต้องวิ่งไปได้เลย love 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 อย่าลืมใส่ข้อมือด้วยนะจ๊ะ love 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 พร้อมแล้วเราต้องเล่นไปได้เลย love love คนแรกก็จะเป็นของเด็กเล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 ็ก love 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 เราต้องมาเจอคนของเล่นที่ผมชอบ love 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 love
ทีท่านเล่นอะไรอยู่อ่ะ
ที่ท่านต้องเล่นลุ้นในป่าป่าแล้วผมต้องไปปีนไต่ตึงตึงแล้วต้องปีนไทเตอร์เราต้องเดินลงมาทับลืบลืบลืบรอบตัวมาโทมิต้องลงมาด้วยนะคะแล้วพวกเราต่อไปไทเตอร์ อัน
เยี่ยม
ไหลมากอันรักเลยครับ love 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 เราเล่นทัไทเตอร์เราต้องไปมุด โนโอโมงใต้เลยช้าช้า love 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 ป๊าป๊า
ระวังนะ ระวังตกนะ โอ้
ได้ไหม มีมีตื่นช้าทาง แบบ ส่วนทูมีตื่นละถ่ายอันเล็กแล้วเราไปเล่นไทเตอร์ละอันถูกตีสาวชันทาบ
โอ้
เราไปปีนภูเขาไฟกันนะครับ ปีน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 เลิบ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 
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เราต้องลงไทเตอร์ตันนะครับเลิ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 บแล้วทอดโทมีปีนตามที่ท่านมาเลยครับ
เอ้า
แล้วก็ปีนปีนปีนแล้วก็ทนถ้วยมาถ้วยโทมีครับ แล้วก็
ทีท่านถอยมา
เท้าก็ไทเตอร์ลงมา แล้วก็วิ่ง มาเลยครับ แล้วเราต้องไปทูนปั่นปั่นตอนครับ
เอาเร็ว มาเลย
แล้วต้อง เด็กๆไปใต้ทุนเตียงผู้ใหญ่ ห้ามไปเด็กๆไปใต้ทุนเตียงครับแล้วก็ตรวจไปที่ แอล อี ดี บอลพู เราต้องไปเล่นถีพานถูกสนุกมากเลย ช้าวันนี้ ต่อได้น้ำพุพอมันถูกมากเลยครับเราท่อมันตันหล่น เราต้องไปเล่นห่วงรางกับไทเตอร์ตันครับ โทมิ โทมิเท้าต้อชอบเล่นเหมือนกันครับ ตัวตึงๆไปที่บาสเกตบอลครับ เรามุด เรามุดเข้า
ไปเปิดแล้ว
โปรเจกต์ที่ลุมทันเท้า
โอ
มีประตูของต้านเรนโบว์ที่ที่ท่านชอบ
้
นะเราต้องไปเล่นปาบอลเข้าเป้ากันครับเลิฟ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 เราลิงบนหน้าต่างเราต้องให้มันตัวลูกบอลตันนะ
โอ้
น้องเขาหลอกต้องหลอกลิงบอลเหมือนพี่ที่ท่านลีเท้า
ใส่ได้ลูกเดียวลูก เอายิงก่อนแล้วยิงก่อน
แล้วแล้วเราไปต่อที่บ้านบอลตันนะคะ
เฮ้ โอ้ยท่านกดกดเออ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  โอ้โห
แล้วต้องโทมีทาวไทเตอร์ลอดอุโมงค์เลย
ไปแล้ว
อุ้ยลื่นอีกแล้ว
เลย แล้วเราต้องไปเล่นทึ่งเล่นต่างๆอีกมากมายที่ท่าน ที่ท่านเหมือนทูเปอร์วิงแต่ว่าที่ท่านช่วยน้องเราต้องมาเล่นที่ลายท้าวันนี้โทมิเขาชอบเล่นอันนี้มีมีเขาช่วยโทมิเขาหลักเล่นเป็นร้อยรอบ
ใช่
เลยทีเดียวที่ท่านต้องเป็นซูเปอร์วิงถ้วยโทมิ เราต้องมาตัดรูปแปะรูปตันท้าโทโท ที่ท่านรักโทมิ ทนปับปันรักที่ท่านทวนมีมีรักโทมิ เราต้องมาโทนนี้นี่แทน เราจะมาที่โทนเด็กเล็กถ้าหมดพลังแล้วครับ
แข่งได้
เราต้องมากระโดดตึงๆเราต้องเล่นรถของเล่นตันนะครับ ครับครับ
หืม
จะเอาอะไรคะ
มีมีเอาอะไรครับ
ไม่เอาช็อกโกแลตค่ะ คุณแม่ทาง
ใส่คน
โอ้โหตักมาเป็นสกู๊ปเลยครับ
โอ้โห ทุกคนครับระวังหล่นครับโอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวนี้นี่
เอาอันนี้เอาอันนี้ โอ้โหวันนาวันนีลาของผม
แล้วเอาอะไรทำไม่มีแต่รถอะไร
โอ้
อ้ำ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 
อร่อยไหมโทมิ อร่อย
เซมีทำอาหารให้กับพี่ที่ท่านครับ โทมิเขาต้อนรับพี่ท่านมากเลย
โอ้ยขอซูชิหน่อยได้ไหม โอ้ ได้ปลาจริงๆด้วย โอ้
ดีดาดา หมดเวลาแล้วแต่ว่าลังลังไม่หมดต้องเอาของเล่นตับบ้านตับใต้นะคะ วันนี้ป้าป่าต้องตามที่ท่านไปด้วยที่ท่านรักป้าป่าครับ อย่าลืมจุด ตุดตุดใจ เลือกไลค์ติดตามน้องปุ๊กแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย